สวัสดีครับพบกันกับตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันที่ยี่สิบ สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดควายชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันที่ยี่สิบ สามสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดประจำวันเสาร์พี่น้อง เวลาประมาณหกโมงสามสิบเอ็ดแล้ว ช่วงเช้าอยู่ รถงวกกำลังลังเขาอยู่วันต่อไป ลังเขาอยู่ ราคางัวราคาควายก็ติดตามที่ชมเด้อมื้อนี้ก็นัดวันที่ยี่สิบสามแล้วราคามันสิแตกต่างบ่แต่ว่าผมไปทายควายอะควายราขายดีอยู่พี่น้องสเปรย์ควายขายดีอยู่ บัดนี้มาเมืองงัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ใหญ่งามๆ แม่สาวแม่ลูก จักบาทดูพี่น้อง แม่ลูก ลูกก็ตัวงามอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบ่ ผู้ใดสนใจก็ จักบาทเด้อครับห้องห้อยบ่ อ๋อบ่รู้เนาะ อ่ะนี่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ตัวนี้ใหญ่อยู่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้ลูกก็สีแดงดีอยู่วันเอาไว้ได้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ นี่ก็แม่ลูกคือกันเด้อพี่น้องนี่แม่ลูกลูกตัวนี้ก็งามอยู่นี่ อ๋อยืนตัวใหญ่ดีอยู่ เพิ่นบ่อยู่ตัวนี้ใหญ่ดีสูงก็ร้อยประมาณ ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดอยู่นี่ จักบาทละครับนี่แม่นบ่นี่ นี่อ๋อบ่รู้จักพะนะอ่ะ นี่ตัวนึงแม่สาวหน่อยจักบาทบุญ นอนอยู่ง่วง สวัสดีครับพ่อห้อยจักบาทแล้วนี่ นี่สองหมื่นสี่พันห้าพะนะโอ้เราเป็นลูกผู้ใดล่ะ ลูกช็อกโกแลตพร้อมเด้อนี่นี่ลูกช็อกโกแลตอืม ไป สองหมื่นสี่พันห้าพะนะ งามดีพี่น้องจักเดือนหน่อยจัก แปดเดือนเท่าไดก่อน สองหมื่นสี่พันห้าเด้อเอาไม้ตัวมานี่ เอาเนื้อเท่านั้นหลายประเด็น หมื่นเก้าพันห้าเอาเบอร์โทรนั่นนี่ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เก้าหยัง ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าหกเจ็ดศูนย์เนาะงัวมาใส่ครับ งัวบนเนาะผู้ใดสนใจสนใจอยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็โทรเช็คหาเราเด้อพี่น้องเธออยู่งัวตะมาตะบน สองหมื่นสี่พันห้านั่นหมื่นกว่าพี่น้องนี่หมื่นกว่ามึงก่อน นี่หมื่นกว่า หมื่นกว่าโอ้นี่มึงเอา โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง สีงามดีอยู่ ผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง ค่อยค่อยค่อยงงงว่าอ่ะ แม่หนึ่งอ๋อเรียบร้อยแล้วบ่นี่ อืมปล่อยไปหลายไปไหนล่ะ สองหมื่นหาเรียบร้อยทางเดียวไปอ่ะเวียดบ่ ขายแล้วแล้วขายแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วหมื่นสองพันหาตัวผู้พี่น้องตัวผู้โอ้เรียบร้อยเบิดแล้วตัวนี้ ตัวตัวนี้หลายไปไหนตัวนี้ ตัวนี้โมโหเนาะอ๋อเราได้ขายแล้วพี่น้อง อ่ะมึงของพอหอยปีมันไป สวัสดีครับพ่อหอยปีจักบาทนี่
สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยสองหมื่นห้าร้อยอ่อนๆหนึ่งตัวนี้
งวดสิบเอ็ดเดือนครับ
งวดสิบเอ็ดเดือนสองหมื่นห้าร้อยแม่สาวหน่อยหางเลยเขางามดี สองหมื่นห้าร้อยอันนั้นห้าหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
แม่แม่ สามหมื่นสามแม่นี่บ่
แม่นครับ
แม่นี่สามหมื่นสามแม่นั่นดิ
แม่นั่นบ่แม่น
มีสองมาสองกันมาพอปีเนาะ
สองแม่น
โอ้พอปีแล้วหมันตัวนี้พูดแม่นบ่ตัวพูดแม่นบ่
บ่ครับ
เออเอา
บ่แม่น เจ้าของผู้ใด
เอาเบอร์พอปีมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าของพอปีสุวรรณภูมิเด้อนี่โอ้หมาแล้วบ่แม่มะลิ
หมานดอกขายออก
เอายังไปขายออกอยู่บ่เศร้าแท้
เกี่ยวหญ้า
งัวบ่เฮาหยัง <laughs> เรียบร้อยแล้วแม่มะลิ ว่ายออกมาบ่มื้อนี้ <laughs> บ่มาจอบอีกตัว แม่มะลิก็เรียบร้อยแล้วเบิดเล่นบ่บัดนี้ อืมกี่การเกี่ยวหญ้าพะนะของแม่มะลิอืมเอาเอาเอาแม่มะลิแล้วกี่การเกี่ยวหญ้า อืม คนก็มาซื้อหลายอยู่พี่น้องคนกำลังทำใบสัญญากันอยู่พี่น้อง มื้อนี้คนกำลังทำใบสัญญากันแล้วโอ้ตัวนี้ตัวผู้ใหญ่ดีงามดีพี่น้อง รถง่วงก็กำลังลังเขาอยู่เด้อพี่น้องรถง่วงก็กำลังลังเขาอยู่ ใครสนใจก็โทรเช็คเขาถามพอหอยเพิ่นไปพี่น้องราคาถูกราคาแพงกับมึงกันไป สวัสดีครับจักบาทละครับแม่นี่ แม่นี่ จักบาท
หมื่นสิบห้าร้อยครับ
หมื่นสิบห้าร้อยนี่โอ้หมื่นสิบห้าร้อยหมื่นสิบห้าหมื่นพันห้าร้อยเนาะแม่สาวหน่อยแม่สาวเนาะ เลยเขางามงามแข้งขา เอามาอีกตัวมานี่
มาหาครับ
เดี๋ยวตัว
เดี๋ยวตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวโอ้หมานตัวนี่หมานแน่บ่ล่ะ ว่าได้เล่มนี่เนาะเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่
เก้าหกสี่
สี่หนึ่งสี่ห้า
สี่หนึ่งสี่ห้าเอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาเอาตอนนี้เหลือตัวเดียวพะนะ <laughs> มันหมานอยู่ดิเนาะเอาพอได้เล่มเนาะเอาพอได้เล่มเนี่ยยังคันได้มาถือก็ได้ ขายเรียกง่ายเลยพี่น้องคันได้มาแพงก็คือว่าล่ะเอาตามที่ชมเดินไป บรรยากาศซื้อขายก็คือขึ้นอยู่พี่น้อง นี่แม่ก็ใหญ่ดีพี่น้องแม่ใหญ่ดี โอ้ตัวนี้สายหูพี่น้องสายหู โอ้สูงร้อย หกได้อยู่พี่น้องสูงร้อยหกไปได้อยู่นี่ สายหู ตัวใหญ่ดีหนาโหนกหนานุ่น เอาว่าแม่นเพิ่นจะได้ซื้อขายกันอยู่ดอก จักบาทแล้วครับห้อยเรียบร้อยแล้วบ่ ขายแล้ว ขายเนื้อโอ้เรียบร้อยแล้ว โอ้ หลายไปไหนได้หลายไปไหน
สามหมื่นสาม
หมูเรียบร้อยสามหมื่นสามขาในน้ำเนื้อไปนะอ้าวนี่สายหัวเพิ่นเรียบร้อยไปเลยเด้อนี่ ใบใบใบพะนะอ่านี่เรียบร้อยกันไปแล้วอ่ะ หาตัวว่าท่านได้ขายกันนะพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวก็คือคืนอยู่พี่น้อง นี่ครับแม่ลูก มื้อนี้งัวหลายคนก็มาซื้อหลายอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ เจ้าให้จักบาทพะนะ ฮะเอาสิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้องสิซื้อสิขายกันอยู่ บรรยากาศสวัสดีครับพ่อหมานหมานไว้มานี่
กำลังมาหอด
กำลังมาฮอดจักบาทละแม่นี่
สองพันห้องหมื่นสอง
หมื่นสองนี่ของพ่อหมานหมื่นสองเพื่อสนใจก็โทรมาหาพ่อหมานเด้อนี่หมื่นสอง
ครับหมื่นสองต่อรอง
ต่อรองได้อีกพะนะ งาเป็นต่อหมื่นหนึ่งก็สิบ่ได้อยู่บ่นี่เนาะ <laughs> เอาเบาเดาไปเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่หมื่นสอง ต่อรองไปเอาเบอร์โทรพ่อหมานมา ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสามของพ่อหมายหมานพ้นไส้อ่าสวัสดีครับโทรเช็คโทรถามพ่อหมานนี่ผู้ใดสนใจแม่สาวโทรมาเด้อพี่น้องเบอร์โทรก็เว้ากันไปแล้วอ้าวเว้ากันยาวๆกันไปพี่น้องอ่ะ ชมกันไป แม่นี่ก็โอ้แม่นี่ก็งามอยู่พี่น้อง แม่นี่ก็งามอยู่จังหวัด สวัสดีครับ จักบาทละแม่เนี่ย
ตัวละหมื่นแปด
หมื่นแปด
ตัวนี้หมื่นแปดตัวนี้หมื่นเจ็ด
ตัวนี้หมื่นเจ็ดตัวนี้หมื่นแปดโอ้นี่หมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องหมื่นเจ็ดแม่สาวเนาะ โอ้หมื่นเจ็ดกับหมื่นแปด ส่วนงัวถือกระเพราเนาะไอ้เนาะเอองัวหมื่นกว่าบาทนี่เลี้ยงจักหน่อยก็ได้กันตัวเนาะ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดแม่สาวหน่อยสูงเท่าไรสูงร้อยสี่สิบกว่าเนาะ ร้อยสี่สิบกว่าเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกอ่ากันพออยู่สอนอกสนามรุ่นกันไปเนาะขันอยากมาเมื่อตัวจริงก็ โทรลูกโทรไล่กันไปเด้อพี่น้อง เอางามๆพี่น้องโทรบอกโทรว่าโทรเจกโทรหากันไป อ่ะงัวเล่าพี่น้องงัวเล่า เอาเป็นหยังแล้วมันบ่ยางบ่เนี่ยมันเป็นหยังไง โอ้ยจะถอยเอาไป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  ไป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 
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ จักบาทเนี่ยผู้ล้อๆเนี่ย
บ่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 เพียงนี่บ่ถึงสองนี่
บ่ถึงสองถึงจักบาทละบัดนี้
หมื่นกว่าบาทหมื่นสิบห้าร้อยหนึ่งไหม
หมื่นสิบห้าร้อยพะนะ
ขายลูกไปแม่แม่
ขายเรียบขายแยกลูกแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับแยก
เราได้ลูกยักตัวนี่ได้ลูกยักตัวนี่
เดียวลูกเดียว
ลูกเดียวตั้งหักกันไปหนาตัวสองเนาะกันไปหนาตัวสอง
พร้อมด้วยนี่
ทองอ่างเลือกพร้อมอ่างใหญ่เนาะ
อ่างไงพร้อม
เอามีเบอร์โทรบ่ผู้รอๆนี่ เอ้
เดี๋ยวนี้
ยนี่ผู้รอๆนี่สนามเขามาพอเลย
พ่อนี่
นี่เพื่อน
การทำมาหากินให้ใส่ครอบครัว
เออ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 เอาเบอร์มา
มันจะมีดอกเป็นส่วนตัวยังไง
เอ โอ้ศูนย์เก้าสี่
อ้าว
หกหกสี่ หนึ่งแปดศูนย์เก้าโทรมาหาเด้อนี่ผู้รอๆนี่ละเออเอามาเลยนะขายถึกๆวะนะเออว่ากันได้นี่โทรเช็คก็ถามพ่อยเพิ่นไปอ่านี่พี่น้องเอารถง้อกำลังเขาอยู่พี่น้องลังเขาอยู่ อ่ะถอยเข้าไปถอยเข้าไป เอาบรรยากาศซื้อขายง้อมันก็คึกคืนอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ เวลาก็หกโมงสี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องหกโมงสี่สิบเอ็ดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาตัวมาเนี่ย เหลือตัว เหลือสามตัวตัวนี่ยักบาทนี่ตัวนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อยทองใหญ่อ่างเล็กนี่ทองใหญ่อ่างเล็กโอ้ทองใหญ่อ่างเล็กนี่ทองหาเดือน หัวหล่นธรรมศาสตร์พะนะเราดูตัวนั้นดิ ตัวจักบาทอ่ะ
เป็นคู่ครับตัวนี้เปิดสองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ตัวถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ตัวละหมื่นสองหมื่นแม่สาวเบิดเลยนี่ เอาเบอร์โทรมาหนึ่งเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
สามสามเก้าเจ็ดครับ
สามสามเก้าเจ็ดเอาโทรเข้ามาเด้อเออเมืองสวงเนาะเอาเธอเจ๊ก็ถามคอยเป็นไปจัดจอกสวัสดีครับจัดจอกกระส่งกระบอกไปพี่น้องบรรยากาศซื้อขายงัว อ่ะรถกระดิ่งถอยเขาเนาะพี่น้องอ่ะ เจ๊ก็ถามเพิ่นไป โอ้งามๆนี่จักบาทเลยเนี่ย
หมื่นสามห้าร้อยครับ
ตัวละบ่
ตัวไหนหมื่นก็ห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยโอ้พี่ตัวผู้ตัวเบิดตัวนี่ โอ้งามดีเนาะอืมหมื่นกว่าบาทพี่น้องเราไปดูผู้ใดแล้วนี่
พันห้าไม่ได้ ไม่ได้เท่าไหร่ ผมให้เท่าไหร่
นี่ นี่ซื้อกันเยอะพี่น้องซื้อกันเยอะเนื้อน้อยพอนะ
งัวน้อย
มันก็งัวน้อย
แต่หาแต่สีแดงปลอมเลย
เออ
กินหนังกินขนมันสิ
เออ นี่โอ้ทอกันดีอยู่พี่น้องเวียดกำลังให้เราอยู่ อืมเอาสิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง ไปได้พอมาซื้อมาขาย เรียบร้อยไป อ๋อโอ้ลบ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 ไป บรรยากาศซื้อขายง่วงกับปลานี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยเราสิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง เอามือไฟลี่ นี่พอไอลี่ก็กำลังสิซื้อสิขายกันอยู่ จักบาทพะนะ เป็นอย่างนี้ขายว่าได้บ่ พอไอลี่เราสิขายอยู่พะนะ
พันเจ็ด
อืมตัวนี้นี่
ให้เจ้าสองให้เจ้าสองตัวเลย
อืม โอ้คนที่ซื้อสิขายกันอยู่ขึ้น นี่ของพอไอลี่ก็ตัวนี้ อ๋อตลาดงัว โอ้งัวกันแน่นกันอยู่พี่น้อง
มามามาโค้งกันนี่
งัวโค้งกันหลายเนาะ ขายไปไหนได้เนี่ย ฮะ อ๋อเราก็สิขายอยู่เลยพี่น้อง เอามึงมาพอให้มีนี่พี่น้อง พอให้มีเราสิเอางัวมาตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ สวัสดีครับพอมี เรียบเรียบร้อยแล้ววะ จักบาทละแม่ลูกนี่ สองหมื่นเก้าพัน โอ้ตัวใหญ่เนาะ อ๋อตัวใหญ่พี่น้องสองหมื่นเก้าพันสูงร้อยหาได้ร้อยหาบวกเนาะ ร้อยหาบวกนี่ ลูกสีแดงดีพร้อม ลูกสีแดงดีพร้อมอ่ะตัวเจ็ดตัวทำได้แม่นี่เดี๋ยวพอมี
สองหมื่นเจ็ดครับแม่
แม่นี่สองหมื่นเจ็ดพะนะ นี่สองหมื่นเจ็ด ของพอมี
หมื่นเจ็ดพันนึงหัวหน้า
หมื่นเจ็ดพันวะ
ผม
แม่สาวเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรพอมีมาแน่นี่
เอา
ศูนย์แปดห้าสี่เจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดสาม
ครับ
หนึ่งสี่
ครับผม
โทษทีก็ถามพอมีเด้อว่าลืมจ้าเกี่ยเป็นเบอร์พอมีนี่แหละ
ครับ
นี่พี่น้องราคา
อันนี้สองหมื่นโอ้สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้านี่สองหมื่นเก้าแม่ลูกลูกตัวเมียพร้อมเนาะ
แม่น
เครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดงสูง ดีอยู่เอาโทษแต่ก็ถามพอมีเพิ่นไป บรรยากาศคือขายงัวนี่แหละตัวนี้เราพี่น้องอ่างัวพอมีเด้อนี่ อ่ะ โอ้สีแดงหลายแล้วพี่น้องงัวสีแดงหลายสีขาวก็มีอยู่นี่ก็เล่ เนี่ย สวัสดีครับพอมี อันนี้อันนี้ก็พอมีอีกคือกันพอมีได้มากโตมานี่ สิซื้อให้ ขายใช่ไหม โอ้ขาดทุนไปนะ <laughs> พอมีพอมีสิไปซื้อ โอ้นี่มันดีส้นเด้อพี่น้องมันดีส้นนี่ แม่ลูกมันหวงลูกเนาะ ของเจ้าวะ จักบาทอ่ะนี่
มันก็บ่สนดอกแต่ว่ามันมักซ้ายหัว
บ่มันหวงลูกซื่อๆดอก
แม่นค่ะ
จักบาท
เปิดไปสามหมื่นค่ะ
โอ้สามหมื่นเราเป็นลูกผู้ใดนี่สามหมื่น
ช็อกโกแลตค่ะ
ลูกช็อกโกแลตพร้อมนี่ลูกช็อกโกแลตพร้อม สูงร้อยสูงร้อยหก
ห้าสิบอยู่ดอก
ห้าสิบบวกเนาะ
แม่นแม่น
ร้อยห้าสิบบวกอยู่นี่
ร้อยห้าสิบ
แล้วได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองค่ะ ตัวนี้ลูกสอง
ลูกสองลูกสองเนาะขันไปไหมลูกสามเนาะ
ค่ะ
อันนี้ลูกช็อกโกแลตบ่ตัวนี้นะ
แม่นค่ะ
อันนี้ช็อกโกแลตบ่ท่านผสมเนาะเอาเบอร์โทรมาหนะครับแม่ห้อย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เก้าเจ็ดศูนย์ห้า
เก้าเจ็ดศูนย์ห้าโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาจะจอกจะส่งก็เว้ากันไปแล้วพี่น้องบรรยากาศสิขายง่วงง่วงมาใส่ครับ
งัวมาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะอ่าจะจอกจะส่งก็เว้ากันไปเว้าง่ายกันไปอ่ะตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ดคลิปแรกเอาสำนีก่อนพี่น้องก็เดินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ